เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมือถือซัมซุงที่ใช้อยู่ถึงเริ่มช้าลง หรือทำไมแบตเตอรี่หมดเร็วจัง จริง ๆ แล้วคำตอบอาจจะซ่อนอยู่ในการตั้งค่าที่เราไม่เคยเข้าไปดูเลยก็ได้ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกการตั้งค่าลับพวกนี้กัน
อาการแบบนี้หลายคนน่าจะเจอกันบ่อยเลยนะครับ พอใช้ไปสักพัก เอ๊ะทำไมมันหน่วงๆ ไม่ปรูดปราดเหมือนตอนแกะกล่องใหม่ๆเลย แล้วคำถามก็คือ มันเป็นเพราะอะไรกันแน่
เอาละครับ จุดที่น่าสนใจมันอยู่ตรงนี้แหละ ปัญหาอาจไม่ได้มาจากว่าเครื่องมันเก่าแล้วเสมอไปนะครับ แต่ตัวการจริง ๆ อาจจะเป็นการตั้งค่าเริ่มต้นบางอย่างที่มาจากโรงงานเลย ซึ่งเราสามารถเข้าไปจัดการเองได้ง่าย ๆ เลย
โอเค งั้นเรามาเริ่มภารกิจแรกกันเลยครับ นั่นก็คือการทวงความเร็วและประสิทธิภาพของเครื่องกลับคืนมา
เคยได้ยินชื่อ RAM Plus กันไหมครับ แนวคิดของมันก็คือการไปยืมเอาพื้นที่เก็บข้อมูลในเครื่อง มาแปลงร่างให้เป็น RAM เสมือน หรือ Virtual RAM เพื่อช่วยให้มือถือรุ่นที่ให้ RAM มาน้อยๆ อย่างสัก 2-3 GB พอจะทำงานหลาย ๆ อย่างได้ลื่นขึ้น
แต่มันมีแต่ครับ ประเด็นสำคัญเลยก็คือ RAM เสมือนเนี่ยมันช้ากว่า RAM จริง ๆ แบบคนละเรื่องเลย แล้วการที่ต้องเขียนลบข้อมูลบนพื้นที่เก็บข้อมูลตลอดเวลา ก็อาจทำให้ชิปหน่วยความจำเสื่อมเร็วขึ้นด้วย โดยเฉพาะกับเครื่องที่มีแรมเยอะอยู่แล้ว อย่าง6 GB ขึ้นไปเนี่ย การเปิดฟีเจอร์นี้ไว้อาจจะยิ่งทำให้เครื่องช้าลงด้วยซ้ำครับ
ทีนี้ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักกันดูครับ ถ้าเราปิด RAM Plus ไปเนี่ย ข้อดีคือเครื่องจะเร็วขึ้น ได้พื้นที่เก็บข้อมูลคืนมา และก็ยังช่วยถนอมชิปด้วย แต่สำหรับเครื่องที่มีแรมน้อยกว่า4 GB จริง ๆ ก็อาจจะรู้สึกว่าการสลับแอปมันไม่รื่นเท่าเดิม ก็ต้องดูตามการใช้งานของแต่ละเครื่องไปครับ
ส่วนวิธีปิดก็ง่ายนิดเดียวเลยครับ แค่เข้าไปที่การตั้งค่า แล้วไปที่การดูแลอุปกรณ์ มองหาเมนูหน่วยความจำแล้วก็จะเจอ RAM Plus อยู่ในนั้นเลยครับ กดเข้าไปปิด แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องสักรอบหนึ่งเป็นอันเรียบร้อย
เอาล่ะ ไปต่อกันที่ภารกิจที่ 2 ครับ คราวนี้เราจะมาล่าตัวการที่แอบทำงานอยู่เบื้องหลัง แล้วก็คอยสูบแบตเตอรี่ของเราไปทีละนิดๆแบบเงียบ
ในส่วนนี้เราจะมาดูกัน 4 การตั้งค่าหลักๆ เลยครับ ที่หลายคนอาจจะไม่รู้เลยว่ามันทำงานอยู่ตลอดเวลา
นี่คือโฉมหน้าของผู้ต้องสงสัยทั้ง 4 ครับ มีทั้งการค้นหาอุปกรณ์ใกล้เคียง การปลุก Bixby การเปิดหน้าจอไว้ขณะดู แล้วก็ยกขึ้นเพื่อปลุก เราไปจัดการกันทีละตัวเลย
เริ่มที่ตัวแรกเลย ฟีเจอร์นี้จะคอยสแกนหาอุปกรณ์บลูทูธรอบๆตัวอยู่ตลอด เพื่อให้เราเชื่อมต่อได้เร็วขึ้น แต่จุดที่พีคคือ แม้แต่ตอนที่เรากดปิดบลูทูธไปแล้ว มันก็ยังแอบทำงานอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันกินแบตเตอรี่อยู่ตลอดเวลา
การปิดฟีเจอร์นี้จะช่วยประหยัดแบตเตอร์ได้แบบเห็นผลเลยครับ แลกกับความไม่สะดวกเล็กน้อย เวลาจะเชื่อมต่อหูฟังหรือลำโพงอันใหม่ก็อาจจะต้องรอนานขึ้นนิดนึง ซึ่งถ้าใครไม่ได้เชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ๆบ่อยนัก การปิดไว้น่าจะคุ้มกว่าเยอะเลย
ต่อมาคือ ผู้ช่วยอัจฉริยะ Bixby ครับ การที่เราเปิดให้มันรอรับคำสั่งเสียงได้ตลอดเวลาเนี่ย ลองนึกภาพตามนะครับ มันก็หมายความว่าไมโครโฟนของเครื่องต้องเปิดทำงาน และคอยเงี่ยหูฟังอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเลย ซึ่งก็เหมือนเราเปิดอุปกรณ์ทิ้งไว้เฉยๆนั่นแหละครับ ถ้าปิดฟีเจอร์นี้ไปก็จะช่วยประหยัดแบตได้ แล้วก็ลดปัญหา Bixby เด้งขึ้นมาเองแบบงงๆด้วย แต่ถ้าใครเป็นสายสั่งงานด้วยเสียงตัวจริง ก็อาจจะต้องยอมแลกกับแบตเตอรี่ที่ลดลงไปบ้างครับ
ฟีเจอร์นี้ก็ดูฉลาดดีนะครับ มันจะใช้กล้องหน้าคอยเช็คว่าเรายังมองจออยู่หรือเปล่า ถ้ายังมองอยู่จอก็จะไม่ดับ แต่เบื้องหลังความสะดวกสบายนี้ก็คือ กล้องหน้าต้องทำงานตลอดเวลาที่เราเปิดจออยู่นะครับ ซึ่งนอกจากจะกินแบตแล้ว บางคนก็อาจจะกังวลเรื่องความเป็นส่วนตัวด้วย
ข้อดีของการปิดก็คือช่วยประหยัดแบตและไม่ต้องให้กล้องหน้าทำงานพร่ำเพรื่อ ส่วนข้อเสียก็อาจจะสร้างความรำคาญนิดหน่อยเวลาอ่านอะไรยาวๆ และจอดับ ก็ต้องคอยเอานิ้วแตะจออยู่เรื่อยๆ
มาถึงตัวสุดท้ายของแก๊งนี้ครับ ยกขึ้นเพื่อปลุก ชื่อก็ตรงตัวเลย มันใช้เซ็นเซอร์จับว่าเราหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็จะเปิดจอให้เลย สะดวกดีนะครับ แต่ปัญหาก็คือเวลาเครื่องอยู่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยแหละครับ เดินทีจอติดที กินแบตโดยไม่จำเป็นเลย
อันนี้บอกเลยว่าถ้าปิดไปจะช่วยประหยัดแบตได้เยอะมากจริง ๆ ครับ โดยเฉพาะคนที่ต้องเดินทางหรือขยับตัวบ่อยๆ แค่ยอมแลกกับการต้องกดปุ่ม power หรือแตะจอสองครั้งเพื่อปลุกหน้าจอด้วยตัวเอง ซึ่งก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลย
เดินทางมาถึงภารกิจสุดท้ายแล้วครับ คราวนี้เป็นเรื่องของเน็ตมือถือที่อาจจะรั่วไหลไปกับการตั้งค่าอัปเดตอัตโนมัติแบบที่เราไม่รู้ตัว
ปกติแล้ว Galaxy Store จะตั้งค่าเริ่มต้นให้อัปเดตแอปต่างๆ เองเลย ซึ่งบางทีอัปเดตไปแล้ว อ้าว แอปมีปัญหา หรือมีโฆษณาโผล่มาเยอะกว่าเดิมซะงั้น ที่สำคัญคือมันอาจจะแอบไปใช้เน็ตมือถือของเราตอนไหนก็ไม่รู้ ถ้าเราปิดอัปเดตอัตโนมัติ เราก็จะกลับมาควบคุมได้เต็มที่เลยครับ ว่าจะอัปเดตแอปไหน เมื่อไหร่ ช่วยประหยัดเน็ตได้เยอะเลย แต่ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะครับ คือต้องขยันเข้าไปเช็คอัปเดตด้านความปลอดภัยที่สำคัญสำคัญด้วยตัวเองอยู่เรื่อยๆ
อีกตัวที่ดูเผินๆ เหมือนไม่มีอะไร แต่เบื้องหลังนี่สูบทั้งแบตทั้งเน็ตเลยนะครับ ก็คือ Wallpaper Dynamic นี่แหละครับ มันจะคอยดาวน์โหลดรูปใหม่ๆ มาเปลี่ยนที่หน้าจอล็อกให้เราเอง ซึ่งถามว่าจำเป็นไหม ก็อาจจะไม่ขนาดนั้นครับ
และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ เพียงแค่เราสละเวลาเข้าไปปรับการตั้งค่าเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ มือถือก็จะกลับมาทำงานได้เร็วขึ้น แบตเตอรี่อึดทนขึ้น เราก็คุมการใช้ข้อมูลได้ดีขึ้น และยังเป็นการช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องไปในตัวด้วย
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็ทำให้เห็นนะครับว่าการตั้งค่าเริ่มต้นที่มาจากโรงงาน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอไป พอเราได้กลับมาควบคุมเครื่องของตัวเองแบบเต็มที่แล้ว มันก็ทำให้น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วการตั้งค่าเริ่มต้นตัวอื่นๆล่ะ มีอะไรซ่อนอยู่อีกบ้างที่เราควรจะเข้าไปตรวจสอบ